โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เป็นหมายเลาะๆครับเลาะๆตีตามข้างทางไปเรื่อยๆ ก็มีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยนะครับ แล้วก็คนตกเยอะด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ แรปเตอร์นะ โดน หลุดไหม ใบเคาะนะครับ โดนเลยนะครับ แรปเตอร์ ต่อสองทีครับตัวนี้อึ๊บ อ่ะ นี่ครับ แรปเตอร์สีทองนะครับ ก็เป็นเป็นใบเคาะนะครับ คือใครที่แบบ อยากลองแบบ ถ้ามันไม่กัดจริงๆอ่ะคือสามารถเปลี่ยนสลับไปผมก็สลับพวกเม่นแคะกับแรปเตอร์นะครับสองตัวเนี้ยคือ ใช้แล้วส่วนมากจะโดนทุกหมายนะครับ ลงนี้ก็มีลุ้นอ่ะ อีกอย่างคือถ้าหมายน้ำมันตื้นนะครับ แนะนำให้เอาเหยื่อเงียบๆลงก่อน แล้วก็ ถ้ามันไม่กัดจริงๆอ่ะหรือไม่ไม่ว่าเราได้มาตัวแล้วก็ลองสลับเหยื่อครับเป็นแรปเตอร์ดู เนี่ยครับ ตัวเล็กมากครับ เหยื่อ ยาว สามจุดสามจุดสาม เองนะครับ เป็นตัวเล็กใบคอครับ ก็ เอาไว้เล่นพวกปลาช่อนนะครับ ช่อนได้ทุกไซส์นะ ตัว ใบถึงแม้ว่าเหยื่อตัวเล็กครับ แต่ว่าเวลาเหยื่อวิ่งนะครับ เคาะเสียงดังนะครับ คือปลาตัวใหญ่ก็กัดนะครับ กัดง่ายด้วย กัดแบบไม่ระแวงนะครับ โอเคครับผม กับ แรปเตอร์นะครับ ลองดูนะครับ มีวางขายทั่วประเทศนะครับ ก็ใครที่สนใจก็หาซื้อตามร้านใกล้บ้านได้เลยครับ มีทั่วประเทศลองดูนะครับ ฝากไว้นะครับผม แรปเตอร์ใบเคาะ ของมันต้องลองครับผม สุดยอด ตีได้ทุกหมายทุกที่ กัดแล้วกัดแล้ว อื้อหือ กัดแบบนิ่มนวลเลยอ่ะ อึบโอ้โห ใสสวยใสสวย ลองจับกล้องกันหน่อย ผอมไปหน่อยอะแต่ว่าไม่เป็นไร ใส่ได้ใส่ได้ แหม คือสังเกตไหมครับเวลาที่ผมลากมาเมื่อกี้นะก่อนที่ปลาจะกัดครับ ดันน้ำมานะครับดันมาตามไปเรื่อยครับเจอผม เจอเหยื่อกระตุกหน่อยนึงครับแล้วก็ กระตุกกระตุกกระตุกครับมันก็ซัดเลยนะครับ คือจะเป็นลักษณะแบบ ค่อนข้างจะแบบมีความที่มันแบบสงสัยเหยื่อนะครับ คือถ้าเราไม่ลากเล้าๆหรือไม่กระชากนะครับบางทีก็ไม่กัดนะครับดันไปถึงหน้าตักเลย แทนที่ แทนที่เราจะแบบไงอะ มันทำให้เราได้ปลานะครับบางทีเรามันดันน้ำตามมาครับ เราเห็นสภาพแล้วมันค่อนข้างจะแบบไม่กัดอะ ลองเจอเหยื่อครับเจอเหยื่อช่วยหน่อยนิดนึง นะครับ ผอมไปหน่อยนะครับแต่ว่าเก็บไปก่อนนะครับ ผอมแต่ว่าผอมไม่มากเท่าไหร่ไม่ยางแคะนะครับลากช้านะครับ ปลาดันน้ำมาเลย วิธีแก้รับมือก็นะครับอย่างที่ผมทำเลยเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบ คนตกเยอะปลาระแวงก็จะเจอลักษณะแบบนี้ครับช่วยได้นะครับ ดันน้ำมาไม่กัดก็เจอเหยื่อช่วย ตึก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 ครับ มีโอกาสกัดสูงครับผมโอเคครับผม เมนยางแคะนะครับผม คันใช้ก็เป็นคันของแอร์เกียร์ครับแอคคอร์สนาโนครับผม ฝากด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมฝนมาฟ้าร้องด้วย สุดยอดผมหนีฝนก่อน